สวัสดีครับนี่คือเส้นทางจากบ้านเทพประธานออกมาทางบ้านหยวกนะครับ ใครที่ยังไม่เคยเดินทางไป ก็รับชมคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปสำหรับการเดินทางถนนหนทาง ชมวิวทิวทัศน์ไปด้วยแล้วก็ฟังธรรมะนิทานของหลวงตาไปด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอุดรพารวยนะครับสมัครเป็นสมาชิกของช่องรับเสื้อยืดฟรีหนึ่งตัวนะครับ ขอให้มีความสุขกับการรับชมรับฟัง ธรรมะแล้วก็ ถนนหนทางนะครับ
ภูวัวไม่ได้ภูวัวมันมองไปสุดสายตามีแต่ทำเลพระภาวนาทั้งนั้นนะ มองไปที่ไหนมีสุดสายตาดังนั้นท่านก็เลยเล่าท่านเล่าเรื่องช้างให้ฟังท่านอยู่ไทยมันคุ้นกับคนช้างแปลกอยู่นะ คือมันมาหากินเรื่อยๆอ่ะ ที่บริเวณวัดว่างั้นนะท่านเล่าขบขันดีนะ เวลาเขามาเขาก็เพ่นพ่านมาหากินตามแถวนี้นะมาก็ ก็มามากุฏิพระเขาเอาหัวชนกุฏิพระ ช้างมันน่ะ มันมามันก็ไปชนกุฏิพระนี่พระท่านอยู่ในกุฏิจริงๆนี่จึงมันเป็นเรื่องที่ขบขันดีนะ มันเดินเข้าไปมันก็เอาหัวชนกุฏิพระพอเข้าไปเนี่ยพระท่านก็อยู่ข้างในห้วยก็จะทำอะไรที่ ท่านโผล่มามันก็ยืนตั้งกายมาช้างก็อยากทำแรงมันไปที่เดี๋ยวกุฏิเราล้มได้แต่นั่นมันก็หันเรามันก็กลับ นั่นเห็นไหมมันขบขันดีนะมันเป็นไปได้หรือมันก็เป็นไปอย่างนั้นอยู่ว่าพระอยู่ในกุฏิมันไปมันก็ไปชนกุฏิพระพอเข้าไป มันก็แรงช้างไม่ไม่ใช่แรงหนูนี่วะมันชนเบาๆมันก็พอเลยท่านก็อยู่ในกุฏิหนูเฮ้ยก็จะทำแรงกันไปที่เห็นว่า กุฏิล้มแล้วถ้าท่านเปิดประตูมาก็ยืนกลางๆมาทำอะไรอย่างนี้ล่ะเขากลับแล้วก็ไป นั่นอย่างนั้นนะมันเหมือนคน คือช้างเหล่านี้อาศัยพระอยู่ละ ที่นั่นที่นี่เป็นตำนักนะเขาจะออกไปตำนักนั้นไปตอนนี้ไปหากินพวกใบไม้อะไรเฉพาะอย่างยิ่งกอไผ่ มันอยู่ข้างๆพระมันจะไปหาสิ่งอะไรที่มันคุ้นกับพระจะพอจนกระทั่งไปแล้วไปชนกุฏิพระพระก็บอกก็จะทำแรงกันไปที่เดี๋ยวกุฏิเราล้มได้ ออกมาเปิดประตูออกมาก็ยืนกลางๆแล้วเขาก็ถอยกลับไปเลยเขาไม่ทำไมอย่างนั้นแล้ว เรียกว่าเขาตายใจ เขาอาศัยพระมานานแล้วนี่นะไม่ใช่ธรรมดา เขามาเรื่อยๆมาที่นี่ ที่สำนักไหนสำนักไหนทราบว่าเขาไปทางนั้นอ่ะ เขารู้จนกระทั่งว่าอยู่ที่ไหนที่ไหนนะ คือพวกกอไผ่พวกอาหารมันอยู่บริเวณนั้น พวกกอไผ่อ่ะเขาไปหากว้านกิน ใบไผ่หาหญ้าอะไรมันสดเขียว หากินเขาก็ไป วันนั้นไปก็ไป คิดสนุกไม่รู้ไปชนกุฏิป้า บางว่าอยู่หินดานเลยนะ ชนเลย ทำคออ้อมเข้าไป ท่านอยู่ในกุฏิโอ้ยเขาจะทำแรงไปไปสิกุฏิกุฏิหักหน้าเลยเขายังยืนอย่างกล้าเลยท่านเปิดประตูมาเขาก็ยืนนั่นอยู่แล้วทำไมแรงนักล่ะวะเขาก็ถอยแล้วก็กลับเลย ธรรมดาธรรมดา เหมือนสัตว์เลี้ยงคนนะ ดูแล้วเขาทำให้เฉย เขาไม่มีอะไรถ้าก็มีอยู่นะถ้าเป็นอย่างหลวงตาบัวแล้วโอ๊ยป่านนี้จะยังไม่นั่นละข้ามไปโขงแม่น้ำโขงกี่ กี่แม่น้ำโขงเราไม่รู้จะเห็นใหญ่เลยที่ ทีนี้ท่านยังบอกว่าจะทำแรงไปไปที่เดี๋ยวกูตีหักท่านว่าท่านยังพูดสบายนะท่านเปิดประตูออกมายังมีแรงท่าจะทำเกินไปนี่แหละท่านว่างั้น เพราะว่างั้นเขาก็หันหลังก็กลับไป พระต้องมีอะไร น่าดูต้องพระใช่ไหมพระก็ไม่กลัว ก็อย่าทำแรงกันไปสิเดี๋ยวกูตีหักท่านว่างั้นเปิดประตูไว้แล้วเขายังยืนตั้งตาอยู่ไป มาทำอย่างนี้สิท่านว่างั้นเขาก็ออกไปเขา อย่างนั้นแหละเขาสนุก เขามีอะไรกับพระ พระก็ไม่มีอะไรกับเขาก็อยู่กันสบายมาก มันเหมือนอย่างวันหลวงพ่อตัน วันหลวงพ่อตันแต่ก่อนเป็นตรงทั้งหมดนั้นนั่นบริเวณนั้นช้างมาหากิน แล้วบริเวณนี้มันเป็นเหมือนเกาะที่พระอยู่ แล้วบริเวณข้างนอกนั้นเป็นน้ำรอบไปหมดเลย ช้างทั้งโขงทั้งโขงมาเล่นน้ำนั่น เวลามันลงเล่นน้ำอะไรตั้งแต่สามทุ่มฟาดเป็นตัวสว่างมันถึงไป พระเลยไปภาวนา นี่เลยคิดกันนะสิอ่าเราทำไงช้างมารบกวนมาหาที่สงัดใจที่สงัดพอตอนค่ำเข้ามามีแต่ช้างมารบกวนทำไงวะโอ้ต้องหาปี๊บแตกมาสิวะหาปี๊บเล้ามาเอาปี๊บเล้าปี๊บแตกถ้าไม่ได้แล้วนั่นมา มาเวลาช้างมาก็เคาะปี๊บช้างก็หนีไปแล้วก็จะภาวนาว่างั้นนะพองั้นก็บอกโยมเขาโยมก็หาปี๊บแตกมาให้แล้วทีนี้เวลาได้มาแล้วองค์ไหนอยู่ที่ไหนก็มีแต่ปี๊บแตกไปที่ที่เอาไปแขวนไว้ที่นั่นพอช้างเข้ามาเล่นน้ำเต็มที่แล้วตรงนั้นก็แป๊ะแป๊ะวิ่งที่ก็แป๊ะแป๊ะวิ่งวิ่งฉันก็แป๊ะ ช้างมันวิ่ง วนอยู่บริเวณนั้นไปชนกับกุฏิพระ จนเอากระต๊อบพระอยู่ในกลางนั้นเนาะใส่ตะโกน กุฏิพระโกนพระก็ร้องตามช้างก็ร้องโก้ไปเลยนั่นแหละตรงนั้นแหละ คือช้างก็ตื่นคนก็ตื่นพระอยู่ในกุฏิช้างมันวิ่งหนีตายเข้าใจไหมไปที่ไหนก็มีแต่แป๊ะแป๊ะจะไม่ทราบใจไปทางไหน ปีมันรอบด้านเนี่ยเพราะพระมีทุกแห่งไปที่ไหนก็มีแต่แป๊ะแป๊ะวันนี้อยู่แป๊ะแป๊ะนี่หลบนี่หลบนั่นไปเลยไปชนกุฏิพระก็ตอบพระเนี่ย พอมันก็ไปแล้วพระก็ร้องโก้ ไอ้ช้างก็ร้องโก้ไปใหญ่เลย นี่แหละพุทธวัดหลวงพ่อตันแต่ก่อนเดี๋ยวนี้เป็นบ้านไปหมดแล้ว ดงมันไม่มีความหมายหรอกไม่รู้เลย
ครับก็จบไปนะครับสำหรับนิทานหลวงตา ในชื่อเรื่อง เคาะปี๊บไล่ช้างครับ ก็ ฟังเสียงธรรมะแล้วก็ฟังนิทานหลวงตาแล้วก็ชมวิวทิวทัศน์ บ้านเทพประธานมาที่บ้านหยวกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับอุดรพารวยสมัครเป็นสมาชิกของช่องรับเสื้อยืดฟรีหนึ่งตัวนะครับ ขอให้มีความสุขในการฟังธรรมะ พบกับคลิปต่อไปนิทาน ของหลวงตาในเรื่องต่อไปนะครับ คลิปนี้ขอให้มีความสุขในการรับชมนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับขอให้เฮงๆรวยๆมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ชมวิวทิวทัศน์ สองฝั่งข้างทางบ้านเทพประธานมาที่ บ้านหยวกนะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของ อุดรพารวยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธรรมะไม่ว่าจะเรื่องของการเดินทาง ไม่ว่าจะเรื่องของการคำนวณนะครับในเรื่องของตัวเลขนะครับ ก็จะมี ให้ท่านได้รับชม สลับปรับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากถึง เอฟ ซี ทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อสร้าง กำลังใจให้กับทางช่องได้ทำงานได้ต่อเนื่องต่อไปนะครับ ในช่วงนี้ก็ อาจจะ ไม่ค่อยได้มาไลฟ์สดนะครับ ยังไงก็ยังคิดถึงทุกคนนะครับ เอฟ ซี ทุกคนของอุดรพารวย ที่เคยเข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่หรือท่านเก่านะครับ ขอให้มีความสุขในการรับชม แล้วก็ พบกับคลิปดีๆสาระดีๆนะครับเรื่องราวดีๆที่นำมาฝาก กับทุกคนนะครับ ช่วงนี้ ในภาวะเศรษฐกิจในภาวะในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับ ซึ่ง ก็คงจะเป็นกันทุกบ้านทุกเรือนนะครับ เรื่องอาหารการกินที่เพิ่มราคาขึ้นนะครับ